โลกหลังความตายสำหรับบางอารยธรรมนั้นนับเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นคนโบราณจึงมีหลากหลายวิธีในการรังสรรค์สุสานให้ยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่โล่งๆสำหรับขุดหลุมฝังศพ หรือพีระมิดขนาดใหญ่ที่มีสุสานอยู่ด้านล่าง และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดู 7 สุสานที่สร้างด้วยวิธีการเจาะ แกะสลัก หรือตัดจากภูเขาหินกันว่า มีลักษณะเป็นเช่นไร และประณีตงดงามขนาดไหนครับ เที่ยวแบบส่วนตัวไม่จำกัด กำหนดวันเดินทางและงบได้เอง เน้นใช้เวลากับสถานที่ ให้อัตลักษณ์ออกแบบเส้นทาง โทร 02 047 0083 และ Line @artralux @artralux 1. สุสานของกษัตริย์ Tomb of the Kings ประเทศไซปรัส Tomb of the Kings เป็นสุสานขนาดใหญ่ใกล้เมืองแพฟอส ประเทศไซปรัส เป็นสุสานขนาดใหญ่ที่มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช สุสานแห่งนี้แกะสลักจากภูเขาหิน ตกแต่งด้วยเสาแบบดอริก ข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับสุสานแห่งนี้สูญหายไปแล้วตามกาลเวลา ผนวกกับตำแหน่งที่ตั้งของสุสานที่อยู่ใกล้กับฝั่งทะเล จึงเป็นอุปสรรคต่อการเก็บรักษาศพที่ถูกฝังไว้ จึงยังไม่อาจทราบแน่ชัดครับว่าใครที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ แต่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ฝังศพของขุนนางและเจ้าหน้าที่ระดับสูง เนื่องจากนักโบราณคดีได้ค้นพบของมีค่าจำนวนหนึ่งภายในสุสาน และเชื่อว่าแต่ก่อนอาจจะมีสมบัติมากมายฝังไว้ แต่ว่าโดนขโมยออกไปแล้ว 2. สุสานลีเซียน ลีเซียเป็นสหพันธ์ของเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอันตันยาและมูลาในประเทศตุรกี สุสานแห่งนี้เป็นหลุมฝังศพที่วิจิตรบรรจงของชาวลีเซียนที่ร่ำรวย ถูกสร้างด้วยวิธีการเจาะและแกะสลักบริเวณหน้าผา ส่วนใหญ่จะออกแบบมาให้มีลักษณะเหมือนด้านหน้าของบ้านไม้ชาวลีเซียน ด้านนอกบางส่วนตกแต่งด้วยภาพนูนต่ำนูนสูง ที่แสดงลักษณะเฉพาะของผู้เสียชีวิต และเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลานั้น ส่วนทางเข้านั้นถูกปิดด้วยประตูหินเลื่อนพร้อมรางประตูอยู่ด้านข้าง โดยการค้นพบสุสานลีเซียนนี้ แสดงให้เห็นว่าชาวลีเซียนให้ความสำคัญกับชีวิตหลังความตาย และอยากให้ผู้เสียชีวิตนั้นมีชีวิตหลังความตายที่ดีและสวยงาม 3. Mada'in Saleh เราอาจจะรู้จักที่นี่ในชื่อเฮกราหรืออัลฮิช เป็นหลักฐานการตั้งถิ่นฐานทางตอนใต้สุดของราชอาณาจักรแนบาเทีย และใหญ่ที่สุดรองจากเมืองเพตราที่เป็นเมืองหลวง โบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณเมืองโอเอซิสอันอูลา แคว้นมะดีนะฮิยาส ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในช่วงศตวรรษที่ 1 ซึ่งสุสานหินทรายโผล่ออกมาเหนือผืนทะเลทรายนี้ เชื่อว่าเป็นฝีมือของชาวสมุทเนื่องจากบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา ทั้งยังเป็นเผ่าที่มักจะสร้างที่อยู่อาศัยด้วยการแกะสลักหินนั่นเอง 4. Beni Hasan Beni Hasan เป็นสุสานของชาวอียิปต์โบราณที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไนล์บริเวณทิศใต้ของเมืองมินยายุคใหม่ในสมัยอาณาจักรกลางห่างจากกรุงไคโรไปทางทิศใต้โดยด้านในพบว่ามีการฝังศพจากอาณาจักรเก่าไว้ในสุสานแห่งนี้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้งานในช่วงอาณาจักรกลางมากกว่าครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 21 ถึง 17 ก่อนคริสต์ศักราชสันนิษฐานว่าเป็นสุสานที่เจาะและแกะสลักจากหินสำหรับฝังศพเจ้าหน้าที่ในราชวงศ์ที่ 11 และ 12 ของราชวงศ์อียิปต์บน หลุมฝังศพบางส่วนจากทั้งหมด 39 แห่งถูกตกแต่งด้วยจิตรกรรมที่บอกเล่าถึงวิถีชีวิตประจำวันและจารึกข้อความเกี่ยวกับชีวประวัติที่สำคัญของผู้ที่เสียชีวิต ห่างออกไปทางทิศใต้ของสุสานประมาณ 1 ไมล์จะเป็นที่ตั้งของวิหารที่สร้างโดยฟาโรห์แฮเซปซุตและฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 เพื่ออุทิศให้กับเทพีพาเกตเทพีแห่งสิงโตและสงครามที่เป็นความเชื่อในท้องถิ่นนั้นซึ่งสำหรับชาวกรีกพวกเขาระบุว่าเทพีองค์นี้คือเทพีอาร์ทิมิสเทพีแห่งการล่าสัตว์ดวงจันทร์และความรักจึงเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งของสุสานว่า Cave of Artemis 5. หุบเขาแห่งราชินี Valley of the Queens ที่นี่นั้นตั้งอยู่ไม่ไกลจากหุบเขากษัตริย์มากนักเป็นสถานที่ฝังพระศพของราชินีหลายพระองค์ของฟาโรห์ในสมัยโบราณเช่นราชินีเนเฟอร์ตารีราชินีทีติจึงเป็นที่มาของชื่อเรียกในอียิปต์โบราณที่แปลว่าสถานที่แห่งความงามแต่ในขณะเดียวกันหุบเขาแห่งนี้ก็เป็นที่ฝังพระศพเจ้าชายอียิปต์บางพระองค์ด้วยโดยด้านในค้นพบว่ามีหลุมฝังศพหินมากกว่า 70 แห่งหลายแห่งมีการตกแต่งอย่างหรูหรางดงามส่วนเหตุผลที่เลือกสร้างสุสานตรงพื้นที่แห้งแล้งบนเนินเขาทางตะวันตกแห่งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเพราะเหตุใดแต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่โดดเดี่ยวเงียบสงบใกล้กับเมืองหลวงของอียิปต์โบราณหรือระยะทางที่ใกล้กับหมู่บ้านคนงานและหุบเขากษัตริย์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ใช้ประกอบการตัดสินใจสร้างสุสานแห่งนี้ 6. หุบเขากษัตริย์ Valley of the Kings หุบเขากษัตริย์เป็นหุบเขาในประเทศอียิปต์ที่มีการเจาะสร้างขึ้นเป็นหลุมฝังพระศพของฟาโรห์ที่โด่งดังเป็นที่รู้จักหลายพระองค์เช่น ฟาโรห์รามเสสที่ 3 ฟาโรห์เมเนปทา ฟาโรห์เซติที่ 1 ฟาโรห์ตุตันคาเมน แต่นอกจากจะมีพระศพของฟาโรห์ฝังอยู่ที่นี่แล้ว ยังมีศพของเหล่าขุนนางชั้นสูงที่ได้รับสิทธิพิเศษ และบุคคลสำคัญของราชวงศ์อียิปต์ใหม่ถูกฝังอยู่ที่นี่ด้วยรวมเป็นระยะเวลาเกือบ 500 ปี ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึง 11 ก่อนคริสต์ศักราช โดยหุบเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ตรงข้ามกับเมืองทีบหรือเมืองลักซอร์ในปัจจุบัน ด้านในประกอบด้วยสุสานและห้องต่างๆจำนวน 63 ห้อง มีหลากหลายขนาดและหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่หลุมฝังศพธรรมดาไปจนถึงหลุมฝังศพที่มีความซับซ้อนมากกว่า และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานของกษัตริย์และชนชั้นสูง จึงไม่แปลกที่จะได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม บอกเล่าถึงเรื่องราวตำนานอียิปต์ตลอดจนพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับศพและโลกหลังความตายในสมัยนั้น แต่แม้ว่าจะเป็นสุสานของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงจากการถูกงัดแงะและขโมยสมบัติที่อยู่ด้านในออกไปได้ เหลือเพียงสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนเท่านั้นที่รอดพ้นจากการถูกโจรกรรมนี้ 7. พระราชวังสุสาน Palace Tomb เพตราคือชื่อเมืองหลวงโบราณของราชอาณาจักรแนบาเทีย และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศจอร์แดน สร้างขึ้นโดยวิธีการเจาะเข้าไปในหุบเขาวาดีมูซาเมื่อหลายศตวรรษก่อน โดยชาวนาบาเทียน ซึ่งหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจคือพระราชวังสุสานที่เป็นสุสานของชาวนาบาเทียนในอุทยานโบราณคดีเพตรา ตั้งอยู่ท่ามกลางสุสานหลวง ลักษณะเป็นแนวอาคารอนุสาวรีย์อันโดดเด่น บนหน้าผาด้านตะวันออก ขนาบข้างหุบเขาที่เป็นที่ตั้งเมือง ด้วยเหตุผลที่เรียกชื่อเช่นนี้เนื่องจากลักษณะของสุสานมีความคล้ายคลึงกับการออกแบบพระราชวังโรมัน Golden House of Nero รวมถึงโครงสร้างที่กว้างขวางและการตกแต่งอย่างหรูหราด้วย ปัจจุบันสุสานแห่งนี้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในสุสานที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองเพตราครับ